ทุกวันก็ยังคงเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา อยากจะโทษใครบางคน ที่ไม่ให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่า เอาฮะ เอา เฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืม อืม เฮ้ย น่าสมเพชแฮะ ตื่นมาก็เจอก้นแมวเนี่ย ชีวิตของฉันมันน่าสมเพชเกินไปแล้วนะ เยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บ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  ตื่นมาก็เจอก้นคนเองก็แบบนี้ก็มีปัญหาแล้วสิ รุ่นพี่มิสกิ อย่ามานอนห้องคนอื่นตามใจชอบสิครับ
ฉันน่ะอนาคตอยากเป็นเจ้าสาวล่ะ
ถ้าจะละเมอพูดแล้วก็กรุณานอนหลับด้วยสิเป็นกฎของโลกนี้นะครับ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะกลับเร็วจังเลยนะคะ
อนาคตเริ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
จะทานข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อนดีหรือว่าจะโดนทุ่มก่อนดีล่ะคะ
ที่นี่ไม่ใช่สนามซูโม่นะครับ
แปลงขัดไหม
ต้องพูดว่าตัวฉันก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ถ้างั้นมาเล่นเกมกันเถอะ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องตามใจชอบสิครับแล้ววันนี้ต้องไปโรงเรียนด้วยไปเตรียมตัวเถอะครับ
มาเลยมาเลย มาเล่นต่อจากเมื่อวานกันเถอะนะดีละถ้ารุ่นน้องคงเล่นเอาชนะฉันได้ครั้งนึงแล้วก็ฉันจะถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นดีไหมล่ะแบบเนี้ยฮะเพื่อสุขภาพทางสายตาไงเล่า
เฮ้ย
ตื่นเต้นจังเลยนะไม่ได้สุขเป็นผู้ใหญ่เป็นห่วงโซ่กับตัณหายังไงล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนคันดา
ยายอาจารย์ทำไมใส่ชุดเปิดหน้าอกสักขนาดนั้นล่ะครับวันนี้เป็นวันประถมนิเทศของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ถ้างานที่เป็นพิธีแล้วก็หมายถึงการเข้าสังคมเพื่อไปหาผู้ชายใช่ไหมล่ะ
นี่คิดจะร่วมนักเรียนใหม่หรือไงครับ
จะบ้าเหรอ ก็มีพวกคุณพ่อที่โสดๆดูดีด้วยไม่ใช่เหรอยิ่งไปกว่านั้นนะ
อ่ะเงย
อันนี้
อ๋ออ๋อ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมฉันต้องมาซ่อมป้ายที่หักนี่ด้วยเล่าเฮ้ยเฮ้ย
ดูสิ นี่ซากุระโซไงล่ะ
ฮะ
อ๋อ เป็นหอพักที่ให้พวกที่มีปัญหามาพักที่นี่สินะ
ใช่ ที่นี่คือซากุระโซ เป็นหอสำหรับพวกเด็กมีปัญหาของโรงเรียนมัธยมที่อยู่ในเครือของมหาวิทยาลัยศิลปะซุยเม ง่ายๆก็คือ
รุ่นน้องคงฉันน่ะจะถอดให้มันตื่นตาตื่นใจไปเลย
ง่ายๆก็คือเป็นรังของพวกแปลกประหลาด
ชว
ห้องพักหมายเลข 201 คามิอิคุซะมิซากิชั้นปี 3 สายศิลป์สร้างอนิเมะร่างแบบตัดต่อแก้ไขทุกอย่างทำด้วยตัวเองจนกลายเป็นอนิเมะขายดีชื่อดังสุดๆ
รุ่นน้องคุงหนีไฟโดยที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลยนะ อ้าวมาร่วมเดินทางไปยังโลกแห่งกามารมณ์กันเถอะ
อ๋อ ไงโซราตะกลับมาแล้วล่ะ
ห้องพักหมายเลข 103 รุ่นพี่มิทากาจินชั้นปี 3 สายทั่วไปผู้รับผิดชอบเรื่องบทอนิเมะของรุ่นพี่มิซากิแต่ว่า
แล้วจะติดต่อไปหานะ
ยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายแต่ทำตัวเที่ยวหญิงเกินวัยสุดๆ
จากนั้นก็คุณซูซูเนะที่เป็นพริตตี้สุดสัปดาห์นี้ก็คุณรูมิที่เป็นโอเอลภรรยาสาวก็เป็นอาทิตย์หน้าสินะ
ภรรยาสาว
นี่เสร็จหรือยัง
อาจารย์สอนศิลปะเซนโกคุจิฮิโร่เป็นผู้ดูแลซากุระโซและปัจจุบันอายุเลเวลเลย 30 แล้วยังขึ้นคานไม่ลงมาเลยสัก
อายุ 29 กับอีก 15 เดือนต่างหากเลย
เจ็บ
หัวเรื่องหนวกหู ท่านเรสเกตกลับมาแล้วถึงคุณเอสเนื่องจากอยู่ในช่วงกำลังสร้าง middleware อยู่จึงอยากจะขอร้องให้ทำการบีบอัดเสียงให้น้อยลงกว่านี้หน่อย ถ้ายังโหวกเหวกจะทำการส่งไวรัสไปให้วงเล็บยิ้มจากเมจัง
มาเมจัง ห้องพักหมายเลข 102 อาคาสกะริวโนสุเกะ ชั้นปี 2 สายทั่วไปเป็นคนออกแบบโปรแกรมที่จดสัญญาให้กับบริษัท เขาได้พัฒนาสร้างเมจจังโปรแกรม AI ที่สื่อสารตอบรับทางเมลโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นวิธีเดียวที่เขาจะติดต่อกับโลกภายนอก
ดูเหมือนจะไม่มีใครกวนใจอยู่นะไปต่อกันอีกสักยกไหมล่ะ
อย่านะ และก็ตัวฉัน ทันดาโซรตะชั้นปี 2 สายทั่วไปมีลักษณะธรรมดาความฉลาดก็ธรรมดาไม่มีความสามารถโดดเด่นให้พูดถึง
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็มารายงานอาจารย์ที่ห้องพักอาจารย์ด้วยนะอ่ะแล้วก็อย่าไปสายด้วยล่ะ
อย่าจะไม่ต้องมาพูดเลยนะ
จังแต่งงานให้ได้ล่ะถ้ายังไม่ได้อีกแล้วก็จะให้แต่งกับรุ่นน้องคุงก็ได้นะ
พูดบ้าอะไรเนี่ย ฮะ บ้าเอ้ยเป้าหมายของฉันมีเพียงอย่างเดียว คือสิ่งนี้ออกไปจากซากุระโซให้ได้เลย
แมว
พวกเราโรงเรียนมัธยมปลายเครือมหาวิทยาลัยสายศิลป์ซุยเมจะแบ่งเป็นสายทั่วไปและสายศิลป์ในสายศิลป์นั้นจะมีทั้งสายดนตรีสายศิลปะอีกทั้งยังมีอีกมากมายหลายสายเลย
เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
นายก็เจอเรื่องแย่ๆสินะ
อ๋อมิยาระ
อยู่ใต้ชายคากับพวกประหลาดนั่นต้องอดทนอดกลั้นไม่ให้เสียสติตามไปด้วยสินะ
ตายสิ
แล้วก็นะขณะคุงตั้งใจจะอยู่ซากุระโซไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ
อ๋ออาโอยามะ
โอ้นานามิเองก็อยู่ห้องเดียวกันเหรอ
ไม่รีบออกมาแล้วก็จะสายเกินไปนะบอกว่าจะรีบหาคนเลี้ยงให้คดีให้ได้แต่นี่มีมาเพิ่มเป็น6ตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
เลิกเป็นพระเอกได้แล้วนายน่ะชอบพาพวกเพศเมียเข้าห้องตลอดเลย
อย่าพูดอะไรช่วยให้เข้าใจผิดสิเดี๋ยวคนอื่นจะว่าอยู่ซากุระโซน่ะดีแล้วล่ะ
ตายสิก็เพราะตอนนั้นแหละ
ฮะ
ฉันตัดสินใจแล้ว จะพาเจ้านี่กลับไปด้วยนะ
เอ๊ะ แต่ว่าที่หอเขาห้ามไม่ใช่เหรอ
ฉันจะรีบหาคนมาเลี้ยงให้เร็วที่สุดจะดูแลจนกว่าจะถึงตอนนั้น
แล้วถ้าถูกจับได้ล่ะ
ถึงตอนนั้นค่อยคิดทีหลัง
ฮะ แต่สุดท้ายก็
จะยอมทิ้งแมวตัวนั้นหรือจะย้ายหอไปอยู่ซากุระโซเธอจะเลือกเอาแบบไหนล่ะเนี่ย
เอ๊ะซากุระโซ
เข้าใจแล้วล่ะครับจะย้ายไปซากุระโซครับ
คันดะคุง ถ้านายยังเลี้ยงแมวอยู่แบบนี้นะยังไงก็ไม่มีทางได้กลับมาอยู่หอเดิมได้ไม่ใช่เหรอ คันดะคุง
แต่ว่าจะให้บอกว่าทิ้งให้เคอรี่แบบนั้นหรือไงเห็นกล่องวางอยู่สั่นกึกๆอยู่ตอนหน้าพอเปิดก็เจอแมวร้องเมียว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 ใครจะไปทนปล่อยไว้แบบนั้นได้กันเล่า
สงสัยจะโดนคำสาปแน่เลยนะแบบนี้
จะโดนสาปหรือไม่โดนสาปก็เหอะก็ปล่อยไว้แบบนั้นไม่ได้หรอก
เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ยังไงก็เถอะถ้าอยากจะออกมาจริงๆแล้วก็ต้องคิดหาทางออกให้ได้นะ อ้าวให้พวกฮิคารินะ
โอ้ยลูกชิ้นปลานี่
พอดีของพวกนี้ที่ร้านสะดวกซื้อที่ทำงานพิเศษอยู่ใกล้หมดอายุแล้วก็เลยขอซื้อในราคาพิเศษมาได้นะ
ลำบากแย่เลยนะเธอน่ะทำงานพิเศษหลายที่เลยสินะแบบนี้
โรงเรียนสอนนักพากย์สินะใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ยอดไปเลยนะอาโอยามะน่ะ มาจากโอซาก้าคนเดียวแล้วยังต้องพยายามอย่างหนักอีกอ่ะ
นั่นก็เพราะที่นี่มีโอกาสให้ยังไงล่ะ ทั้งโรงเรียนสอนนักพากย์ทั้งได้พากย์อนิเมะรุ่นพี่คามิอิกุสะอีกซึ่งประสบการณ์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ว้าว
ถ้างั้นไม่ลองย้ายมาอยู่ที่ซากุระโซแทนฉันเลยล่ะ
เฮ้ย เรื่องนี้กับเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกันสักหน่อย ฉันไม่ได้มีพรสวรรค์แบบรุ่นพี่คามิอิกุสะมีแต่ว่า ฉันต้องใช้ความพยายามเท่านั้นล่ะ
อ้าวคันดะเหนื่อยหน่อยนะซ่อมป้ายเป็นไงบ้าง
ครับบ้านไม่เบี้ยวแล้วล่ะครับแล้วอาจารย์ลาปฐมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ไม่เจอชายโสดดีๆเลยสักคนมีแต่คนที่แต่งงานแล้วทั้งนั้นแต่ก็ขอแลกเบอร์มาเผื่อไว้แล้ว
นี่คุณเป็นอาจารย์จริงเหรอเนี่ยช่วยมีจรรยาบรรณกับอาชีพการสอนให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ของแบบนั้นน่ะทิ้งไปพร้อมกับไอ้นั่นของพ่อแล้วแหละนะรู้มา
เอ้ยนี่ผมได้ยินคำว่าไอ้นั่นจากปากผู้หญิงครั้งแรกเลยนะ
ไอ้นั่นแล้วยังไงล่ะ อันนี้
อ๋อ ฮะ
ญาติของฉันจะให้ฝากดูแลเด็กที่ซากุระโซวันนี้ มาจากอังกฤษชื่อว่าชินะมาชิโร่
หาฝากดูแลที่ซากุระโซแบบนี้จะไม่ดีต่อการเรียนนะ
เธอจะรอที่หน้าสถานี6 โมงเลิกเรียนแล้วก็ไปรับมาด้วยล่ะ
อีกแล้วล่ะครับใช้ผมไปทำ quest แบบนี้ตลอดเนี่ยอาจารย์เป็นเจ้าของร้านบาร์หรือยังไงครับ
น่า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 
คนเยอะนะเนี่ย
ใช่
เออดีจริง
นี่นะเยอะ
หมาแมวไม่เดินบ้างเลย
อ๋อ
ขอโทษนะจ๊ะ
อ๋ออ๋อ
ไงจะดูคันดาไม่ใช่เหรอเนี่ยวันนี้ได้ปลาซาบะชั้นดีเลยนะ
สวัสดีครับ
โซราตะคุงมาได้จังหวะพอดีเลยเดี๋ยวทำโคโรเกะให้ทานรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
โซราตะเองก็ลำบากแย่เลยสิฟุกุโอกะสินะเธอน่าจะย้ายไปพร้อมๆกับพ่อของเธอนะ
คือว่า
พูดอะไรกันน่ะลูกผู้ชายก็ต้องทำสิ่งที่ต้องทำอย่างลูกผู้ชายอยู่นะทะเยอทะยานนะทะเยอทะยานใช่ไหมโซราตะ <laughs> Boys Miss Ambitious
ใช่แล้วล่ะมิดไงทานเนื้อกันด้วยล่ะ
ทะเยอทะยานงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดอะไรใหญ่โตแบบนั้นเลยแฮะ ตอนนี้ ฉันควรจะไปหาพวกคุณพ่อ จะดีหรือเปล่านะ อ๋ออ๋อ ฮะ อ๋อฮะ งม เออเออเออ เนาะ
นี่
อ๋อ
เธออยากจะเป็นสีอะไรเหรอ
เหมือนฉันเหรอ ไม่เคยคิดเหมือนกันแฮะ
ถ้างั้นก็คิดสิ
ขนาดอนาคตก็ยังไม่เคยคิดเลยนะ ถ้างั้นตอนนี้เอาเป็นหลากสีไปก่อนก็แล้วกัน
หลากสีเหรอ
เออแล้วเธออยากเป็นสีอะไรล่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อน
อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้คงเป็น สีขาว
อ๋อ เหมือนกับชื่อเลยสินะ
อะ
ฉันชื่อคันดาโซรตะ อาจารย์จิฮิโร่วานให้ฉันมารับเธอไปนะ
ชิฮิโร่วาน
เอารูปที่ถ่ายไม่รู้กี่ปีมาเนี่ยนะโตขึ้นเป็น3 เท่าของรูปได้ละมั้ง แต่ทำไม แค่เห็นก็รู้ล่ะ
โซลตะ
เอ๊ะ
โซลตะเป็นชื่อที่ดีนะ ฟังดูไพเราะดี ฉันน่ะชอบนะ
อ่ะฮะ
ฉันน่ะ ชอบนะ
ขอต้อนรับสู่ซากุระโซ เอาละเอาละอาหารวันนี้ก็คือเนกิมะนาเบะเอาละนะเริ่มลุยได้เลย
ทานแล้วครับ
ทานเลยนะคะ มาสิมาชิรอนฉลองทั้งทีมันก็ต้องไปที่หม้อไฟนี่แหละที่ซากุระโซละ
โอ้มาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
อืม
กรุณาช่วยเตรียมจานส่วนสำหรับท่านเรียวโนสุเกะด้วยนะ
เนกิมะเหล่านั้นซากุระเหล่านั้น
แมวต้นหอมนะเจ้าค่ะจากเมจัง
เนกิมะเหล่านั้น
เนกิมะทั้งที
อ่ะ
ซากุระเหล่านั้น
แต่ไม่เอาเนี่ยนะ
เดี๋ยวสิมาชิรอนทั้งหนานุ่มทั้งเลื่อนเลยนะจ๊ะ ตอนขบมันก็ทำให้อย่างนุ่มนวลเบาๆระวังของรับพี่ๆจะพุ่งออกมานะ
พอเลย
ทำตัวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปได้
ที่ทำก่อนแบบดูดดื่มกันล่ะเห็นทำกันตามท้องถนนไม่อายกันตั้งแต่ม.2 เลยอะ
พวกคุณนี่มัน
มาจากอังกฤษสินะมาชิโร่จังย้ายมาเรียนที่ซุยโคสินะ
โอ้ยตายสิ
สอบเข้ามา
อยู่ชั้นปี2สายศิลป์น่ะ
สายศิลป์เหรอ
แล้วก็นะส่วนสูง162เซนน้ำหนัก45กิโลรูปร่างจากบนลงล่าง79 55 78ไม่ผิดแน่นอนเลยล่ะนะ
โอ้โห รู้ละเอียดเอ๊ะ
หน้าอกเล็กไปหน่อยเหรออย่ามองในแง่ลบแบบนั้นสิ เอวอาจจะเพรียวดีนะถ้าลองถอดเสื้อดูขนาดของหน้าอกอาจจะมากกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้เชื่อฉันสิ
พูดอะไรนะครับ เออฮิคาริโทษทีนะปกติมันเชื่องกับคนนะเป็นอะไรไปเหรอ อ๋อ
ถ้างั้นจากนี้ไปถึงเวลาแสดงอนิเมะที่ฉันสร้างมาเพื่อต้อนรับมาชิรันแล้วกันนะ
เอ๊ะไปสร้างมาได้ตอนไหนครับแล้วรู้ด้วยเหรอว่าชินนะน่าจะย้ายเข้ามาวันนี้นะ
อันละ Switch on มาชิรัน พวกเรา ซากุระโซกำลังรอเธออยู่นะ ตุ้ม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  จากนี้ก็มาเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ โอเค ปัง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  ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เนื้อหากับบทพากย์ไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียว
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการต้อนรับมาชิโร่จังตรงไหนเลยแค่อยากจะลองเช็คเรื่องใหม่ที่ตัวเองสร้างแหละ
ก็ตามนั้นแหละเอาล่ะมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขบ้างล่ะ
เอ๊ะ คือว่า คิดว่าสุดยอดมากๆเลยล่ะครับ
เฮ้แค่นั้นเองเหรอ
ช่วงเวลาตอนระเบิดฉากสุดท้ายน่ะนั่นน่ะไม่ลองเลื่อนมาสัก4เฟรมดูล่ะ
อ๋อ โอ้ ย
นั่นสินะเร็วไปหน่อยสินะเนี่ยต้องแบ่งเฟรมในนี้หน่อยสินะ
ไม่ลองใส่เฟรมสีขาวลงไปแล้ว
อ๋อไม่ไหวแฮะเริ่มกันแล้วสินะ
จริงด้วยสิถ้าเพิ่มเอฟเฟกต์ตรงนี้สว่างกว่านี้อาจจะดีกว่านะจริงไหม
ก็ ถึงพวกนั้นจะดูเล่นๆ
แล้วถ้า
ล่ะฮะ
แบบนั้นก็เถอะนะแต่พอถึงเวลา
เพิ่มการประมวลความคมชัด
ไม่จำเป็น
ก็เอาจริง
ล่ะ
ต้องเปลี่ยนสีก็ได้มั้งฉันว่า
เอาจังกันน่าดูเลย
เอ้ย เอ้
อืม
ยไม่ไหวเธอต้องคิดว่าเรามันห่วยแน่ๆเลย อยู่สายศิลป์ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นก็ต้องเก่งพอตัวเลยสินะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปฮิคาริวันนี้ทำตัวไม่เหมือนทุกทีเลยนะ
แมว แมว
ทุกวันก็คงยังเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา
แมว
แต่ว่า ตั้งแต่เก็บแมวสีขาวที่ถูกทิ้งมาก็ แล้วย้ายมาที่ซากุระโซ ไม่แน่ว่า ทุกวันอาจจะ ไม่น่าเบื่ออย่างว่าแล้ว ทำตัวไม่เหมือนคนอื่นเขา เป็นตัวของตัวเอง
ไปเลย จินแน่จริงจับฉันให้ได้สิ
วันนี้ขอผ่านละกัน
เช้านี้ทุกคนไปกันเร็วจังเลยนะครับ
นั่นสิ
อาจารย์ครับ ทำไมต้องให้ชินะมาพักที่ซากุระโซด้วยล่ะครับหอทั่วไปน่าจะ
เด็กคนนั้นน่ะนะเหมาะสมกับที่นี่แล้วล่ะ
ฮะ
ฝากเธอดูแลมาชิโร่จะได้มะ
ก็มาที่นี่ครั้งแรกนี่แค่นำทางแค่นี้ไม่น่าเป็นเอ๊ะ
ฟังนะพาไปด้วยให้ได้ล่ะ ต้องรับผิดชอบให้มากเพื่อพาไปให้ได้
เอ๊ะ รู้สึกแย่ยังไงไม่รู้แฮะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็เป็นคำสั่งนี่ เฮ้ยชินะไม่รีบเตรียมตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวก็สายหรอก ฮะ เอ๊ะนี่เช้าแล้วนะ เฮ้ยเงียบสนิทไม่ตอบกลับเลยแฮะ เฮ้ยจะเปิดเข้าไปนะ ชินะ เดี๋ยว ขโมยขึ้นไม่สิพายุเข้าหรือไง เฮ้ยชินะ ชินะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ การ์ตูน เก่งสุดๆเลย แต่ว่า นี่มันอะไรนะ ระหว่างที่กำลังเดินไปโรงเรียนก็ตกหลุมรัก เดี๋ยวสิแล้วคู่แข่งเรื่องความรักที่ช่วยยืดเนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนล่ะ อ้าวจบแค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ อ๋อนี่มัน คือว่าคุณชินะ จะกรุณาตื่นก่อนได้ไหมล่ะครับ เฮ้เช้าแล้วนะเช้าแล้วนะ
ตอนเช้าจะไม่มาแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาสิอย่าพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสิ
อ๋อ
เงอะ
อรุณสวัสดิ์
จื ย เกย
หนวกหูนะ
เดี๋ยวเธอ
อะไรเหรอ
โอ้ยใส่เสื้อก่อนสิแล้วก็ทำไมโป๊ได้ล่ะครอบครัวเป็นแบบนี้เหรอ
ทำไมถึงโป๊ ได้ล่ะเนี่ย
ตั้งใจนึกให้ออกด้วยสิให้
ตอนอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำสินะแล้วไงต่อ
ก็ถอดเสื้อผ้าออก
แล้วก็อาบน้ำเสร็จสินะแล้วก็เหลือแค่ใส่เสื้อผ้าแล้ว
หรือออกมาทั้งหมดเลย
ครับหยุดก่อนสาเหตุความวุ่นวายของห้องนี้ก็คือหาเสื้อสินะ
หลังจากนั้นก็ช่างมันเถอะ
นี่คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยจะออกไปก็ใส่เสื้อซะเอา เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
แล้วก็นะถึงจะมาจากอังกฤษแล้ววัฒนธรรมของที่นั่นจะต่างกันก็เถอะเอ้ยแต่ว่าเอ้ยมันใส่ตรงไหนเนี่ยรีบๆใส่มาเร็วๆเข้า
กางเกงในล่ะ
ใส่ซะ
จะใส่อันไหนดีล่ะ
อย่าให้ฉันเลือกของแบบนั้นสิ
ถ้างั้นช่างเหอะ
ช่างได้ไงล่ะเฮ้ยใส่ซะช่วยใส่ทีเถอะขอร้องทีเถอะ เอานี่รับ
กางเกงในตัวนี้ไม่น่ารัก
ของเธอไม่ใช่หรือไงโอ้แย่แล้วเฮ้ยเร็วๆเข้าสิ
เสร็จแล้วล่ะ
ฮะ หน้าแล้วก็ผมไปจัดทรงผมที่อ่างล้างหน้าก่อนเถอะแล้วก็ล้างหน้าด้วยล่ะ เฮ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกัน ชีนะในจินตนาการค่อยๆพังลงทุกทีฮะ
โซลตา
เสร็จแล้วเหรอ เอาเฮ้ยนี่เธอช่วยหาชั้นในมาใส่ข้างบนด้วยสิ
ก็โซลตาไม่เอาให้ฉันนี่นา
เป็นความผิดของฉันเหรอเนี่ยไม่แปลกไปหน่อยเหรอ โถ่เอ้ยพื้นก็เปียกไปหมดบ้านเธอตอนเช้าอาบน้ำตรงนี้หรือไงอะฮะยายอาจารย์จอมอู้นั่นคิดจะโยนภาระให้ฉันคนเดียวเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเลย
หลากสี
หา
โซลตะเคยพูดไว้ เมื่อตอนนั้น
อ๋อถึงจะดูเหมือนสีรุ้งนะแต่จริงๆมันอาจจะมีความหมายว่าสีคลุมเครือก็ได้นะแล้วทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ล่ะ
โซลตะนะ น่าสนใจ
อ่าฮะ ฉันน่ะ เจอแมวสีขาวที่ถูกทิ้งไว้เมื่อฤดูร้อน แล้วมาที่ซากุระโซ จากนั้น ฤดูใบไม้ผลิ
โซลตะ
เอ๊ะ
จะไปโรงเรียนสายแล้วนะ
ชีนะไม่ต้องมาพูดเลยนะ ฉันน่ะ ได้เจอกับเด็กผู้หญิงที่ขาวบริสุทธิ์ละ
โซลตะดึงแรงจัง
ถ้างั้นก็ช่วยวิ่งเองจะได้ไหมล่ะ
刻まなくちゃここにいると心
ตอนที่1แมวสีขาวสีขาวบริสุทธิ์
I'm dreaming 迷いながら涙を飲み込んだ。不器用だね。夢も遠回り。大空を見上げ何も言えず胸が痛むわけ考えていた。風を走り抜けて君と僕の中で何が始まったのだろう。わからないけどキラキラ光る太陽が照らす場所をずっと進もう。永遠など知らないけれど。
สีกางเกงในนำโชควันนี้คือ กางเกงในสีเขียว ลางสังหรณ์แห่งพายุ